ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของพี่เอสกันตพงศ์ครับ ล่าสุดผู้จัดการมือทองพี่เอศุภชัยได้เข้าเยี่ยมแล้วพี่ตุ๊กกี้
ก่อนหน้านี้มีดราม่าว่ามีการปกปิดเรื่องราวของอาการ เพราะว่ามีภาพออกมาจากนี่แหละค่ะวัดท่าไม้เพจวัดท่าไม้ลงเองเลย หลายคนก็มีดราม่าว่าจะปกปิดทำไมเราพร้อมที่จะแบบ เป็นกำลังใจให้พี่เอสทั้งนี้ทั้งนั้นปรากฏว่าล่าสุดพี่เอศุภชัยนะคะไปเข้าเยี่ยม
ครับ
และขออนุญาตเรียบร้อยแล้วในเรื่องราวของการโพสต์รูป แล้วก็พูดถึงแล้วก็ขออัปเดตอาการพี่เอสกันตพงศ์ด้วยตัวเองเพราะตัวเองไปเจอมาอะไรยังไงเชิญครับ
เชิญครับพี่เอครับ
พี่เอบอกตรงนี้เลยว่าทิศทางในการรักษาดีขึ้นค่ะดีขึ้นแบบดีขึ้นจนพี่เอน้ำตาไหลอะค่ะ
ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่เอคุยกับทางบ้านพี่เอสคุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางน้องชายพี่เอสน้องเอ็มนะคะเราจะมีแถลงให้น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันเพราะว่าพี่เอว่าเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนออกมาพูดเองเพราะว่าถ้าพี่เอพูดอะไรไปผิดพลาดอาจจะแบบว่าไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอเราเข้าไปเยี่ยมนี่มีการพูดคุยไหมครับหรือว่ายังไง
อ่ะก็คือเดี๋ยวพี่เอ <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตได้แต่ให้ทางครอบครัวแถลงอีกรอบนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟละเอียดอ่อนอย่างเนี้ยค่ะคืออยากให้คุณหมอบอกอาการที่ชัดเจนจริงๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าบางทีพี่เอพูดไปอาจจะผิดอาจจะถูกบ้างอย่างเนี้ยแต่พี่เอก็คุยกับทางครอบครัวแล้วก็ทางบ้านพี่เอสเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทางให้แฟนพี่เอสได้ประกาศใน IG หรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ที่สุดแล้วถูกต้องมากๆพี่เอขาในเรื่องราวของการอัปเดตอาการเรื่องราวของอาการเนี่ยให้ครอบครัวของคุณเอสพูดเองแถลงการเองดีที่สุดในนามของเราไปเยี่ยมเนี่ยก็เห็นสดชื่นดีก็เล่าสู่กันฟังว่าพี่เอสดีขึ้นเรื่อยๆสบายใจค่ะพี่คุณใช่ค่ะ
ครับ ใช่พวกเราก็โอ้โหสบายใจนะเห็นรูปพี่เอสแล้วนะส่งกำลังใจนะครับ
ครับ